มันน่ากลัวมากเอาจริงๆมันมันโหดร้ายมากกับสิ่งที่มันทำเด็กมันก็ไม่เว้น รบกวนกับเราถึงขนาดเห็นบอกว่า ขับรถไปบนทางด่วน
ค่ะ
ดึงพวงมาลัยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้าบอขนาดนี้เหรอคะ
ใช่ คือคำว่าหนักเนี่ยแม้กระทั่ง วิ่งไป จะไปโดดน้ำตาย
มึงจะอยู่ทำไมบ้านหลังนี้อ่ะ มึงอยู่มึงก็ไม่มีความสุขมึงไปอยู่กับกูนู่น
เราสัญญากันไว้ว่า
อืม
เราจะทำบุญทุกสามให้มันครบสามปี ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สาม
อืม ครับปรากฏว่า
ปีเอ่อปีที่หนึ่งเราทำ
อ่า
ปีที่สองติดโควิดเราเลยไม่ได้ทำ
มึงไล่กูอ่ะ
ได้ตอนไหน
มึงไล่กู
คุณเห็นอะไรบ้าง
เมื่อกี้เหมือนหนูเห็นเขายืนอยู่
ยืนอยู่ไหนครับ
ตรงนี้
นี่เลยเหรอ
เขายืนเกาะหลังหนูอย่างนี้อยู่
จริงปะตอนนี้นะ
ใช่
อะไรอะไรคุณพูดว่าอะไร
ชมนาท
ฮะ
ทุกครั้งที่เขามาเขาจะมีกลิ่นดอกนี้มาด้วยติดตัวตลอด
ดอกอะไร
ชมนาทหรือโมกหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นกลิ่นเขียวๆแบบ
อะไร
กลิ่นหอมเย็นๆน่ะ
ทำไมครับ